สวัสดีทนายก่อน
ลุงพลขายยัง
เดี๋ยวไปถามทนายก่อน ทนายคะขึ้นภูไหมคะวัน
อะไรนะครับ
ขึ้นเขาไหม
พรุ่งนี้ครับเฮ้ยไม่ใช่ วันนี้ยังไม่ขึ้น วันนี้ยังไม่ขึ้น
เอาไปซีเลอร์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะไปศาลก่อน วันนี้ไปศาลก่อน
ค่ะ
โอ้ยยูทูบเบอร์นี่เยอะมากเลย เดี๋ยวผมไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
สวัสดีครับ
ไหนขอขอหน่อยสิชื่นใจหน่อย
เดี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ครับครับได้เลยครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ่
จะเป็ดปลาร้อน
ฮะไปใจไปกับยายนี่มะยายพาไป เห็นอยู่บ่ทางน่ะ
เห็นแล้วเนาะไปหมู่บ้านนี่
โอ้พาทนายไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่
เออ
ป้าป้าพาผมไปกิน
ไป มาเด้ออัน เป๊ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
เป๊ะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
นี่ครับยางลัดไปนี่ก็ได้ครับนี่ มันยังไกลครับ
เดินไปตรงนี้ค่ะ
นี่แหละครับ มีต้องยางอ้อม
ข้าวเพียบเลย
เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับทนายตั้มหรือเปล่า
เราเราจะ คือส่งเหมยเสียใจลอง นอน
อุ้ย คำเท่าเนาะ
โอ้ยอะไรเนี่ย เราอยู่ขวางเลยใช่ไหมไม่ให้แกผ่านเลย เราก็คงจะนอนตีพูดขวางแบบสะดุดล้มเลย
อันนี้บ้านยูทูบเบอร์เหรอ
จ้ะ
แล้วห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำนี่ค่ะ
อ๋อ
ไหนก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วปกติยูทูบเบอร์อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่แถวนี้แขกพิเศษมาแล้วจัดหนัก จัดหนักจัดเต็มเด้อ ทนายมาแล้วเร็วๆให้หนึ่งจานก่อน เชิญ เลือกเออเอาเลยจะนั่งตรงไหน
เอาเส้นใหญ่เลยพี่
โอ้ยเส้นใหญ่ด้วยเป็นไง
เชิญนั่งก่อนค่ะ
อาหารที่ร่มๆนั่งนะ
นี่นี่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ดีกว่า
อ่ะเอาเลยตามสบาย ตามสบาย
กินกันยังครับทานกันยังเอ่ย
ขออนุญาตทนายตั้ม
ไหนเออ
เชิญเลยครับไม่เป็นไรครับถ่ายได้เลย เจอผมถ่ายได้เลยนะครับ
ผม ขออนุญาตทนายตั้ม
ยินดีครับ
ยินดี ทนายบอกว่า
นั่งใกล้ๆเนี่ยมันจะได้ชื่นใจ
เชิญครับ เชิญครับ
จัดเต็มแล้วนะครับ
จัดเต็มเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมก็มี YouTube นะครับ
ใช่
ฝากด้วยนะครับทนายตั้มสิทธาครับ
ติดตามไปเลยครับ
ตอนไลฟ์อยู่ลำตะคองผมก็ดูครับ
โอ้ย
อันนี้เลยค่ะ
ด้วยนะครับ
อันช่องนี้บ่ช่องทนายอ่ะ
วันเดี๋ยวระหว่างเราเดี๋ยวเราคุยกันดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับ ที่เจอกันที่นู่น
ค่ะใช่ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยก็กะจะขึ้นเขาวันนี้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีความวุ่นวาย
ครับ
อ่ามาดู
นะครับ เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับแต่ว่าเราเดี๋ยวเราต้องไปทำเอ่อภารกิจพิเศษนะครับ
ก็มาฟังรายละเอียดทนายนะครับ
เดี๋ยวก็พาลุงไปที่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารก่อน ไกลไหมพี่
ไกลเติบ
แปดสิบแปดกิโล
ร้อยก็ร้อย
ชั่วโมงครึ่งได้ไหม
ชั่วโมงครึ่งใช่
ก็ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
สองชั่วโมงพู้นแล้ว
มันมีทางลัดเยอะอยู่ครับ
เกือบสองชั่วโมงถนนมันแคบ
ชั่วโมงนึงครับ
เหรอ
ครับ
ลัดไปแป๊บเดียวเอง
ถ้าเหยียบร้อยห้าสิบก็ประมาณสี่สิบนาที
เดี๋ยวตกเขา
โอ้ยไม่
ก็
เป็นถนนแบบนี้แหละ
เดี๋ยวตกเขา
ถนนมันแคบเฉยๆครับมันไม่ค่อยเข่าหรอกแต่มันแคบ
โอ้ไม่เขาครับ
อ๋อ
มันแคบรถเกษตรกรเยอะ
มันอยู่อยู่เมืองเหมือนกันไหม
อยู่ในเมืองน่าจะอยู่ในเมือง
ก็อยู่เส้นใหญ่นี่
อยู่ในเมืองใช่ปะ
ในเมืองครับ
อืม
เดี๋ยวยายจะถามความรู้สึกทนายตั้มมาบ้านกกอกเป็นยังไงอากาศดีไหมคะ
เอออากาศก็เย็นดีเหมือนกันนะครับ แต่ตอนบ่ายเมื่อวานก็รู้สึกว่าร้อนหน่อยแต่ว่าฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับคนเยอะครับ
<laughs> ฝุ่นเยอะเนอะ
คนเยอะครับ
อ่าคนเยอะค่ะ
อืม
โอ้ยนึกว่าใคร
แล้วเป็นยังไงมาดูบ้านกกอกแล้วมันเป็นยังไงหุบเขาหรือเป็นแบบไหน
อย่า แย่งซีนกันไปหมดเลยนี่
จริง ๆแล้วผมอ่ะไม่เคยแบบว่ามาป่าเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่าใช่ค่ะ
จริง ๆ ก็ชอบเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่เคยไม่เคยมาก่อนนะครับ ปกติอยู่ในเมืองแล้วก็ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อจ้าจ้าจ้า
ไปเดี๋ยวได้ขึ้นเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นวันไหน เดี๋ยวจะลองดู
มามามานี่
ถ้าขึ้นเขาพรุ่งนี้ก็เตรียมเลยน้ำ
ฉันจะฉันจะรอดแล้ว
ถ้าพรุ่งนี้เหรอเตรียมน้ำเลยเหรอ
เตรียมน้ำเลย
มันมุมไม่ดี
เคยขึ้นมามาแล้วใช่ไหม
โอ้ยยายก็ประจำแล้วยายลองเนาะ
เดี๋ยวขอโทษนะครับ โอเคครับครับ
แล้วยายจะไหวเหรอ
โอ้ยไหวค่ะ
ชัดไหมชัดไหม
โอเคนะครับ
ชัดเจ๋วเลยครับ
ภาพสวยแล้วนะครับ
ก็จะไปวันไหนแค่นั้นแหละ
อ้าว
นึกว่าจะไปวันนี้
ไอ้สิ่งกีดขวางนี้เ
บังป่ะ
วันนี้เปลี่ยนแผนนะครับ
ข้าไปอีกแล้วนะครับ
เลยไม่ได้ไป
เออ ขยับมาอีก
โอ
เออ โอเค้นะครับพี่
ยอยู่ที่ใดก็บดีเนาะกล้องเพิ่นน่ะก็ได้
เดี๋ยวอยู่ช่วยลุงพลก่อน
ก็อยากได้ดูคนหล่อเนาะ
อืม จ้า
ใครจะถามอะไรไหม
ใครอยากถามอะไรก็ถามทนายเขาเป็นกันเองค่
เออ
ถาม
ะ
ครับ
เลย
แล้วยูยูทูบตามไปได้ไหมครับ ที่
ได้ไม่มีปัญหาครับผมไม่รังเกียจใครอยู่แล้ว
ได้นะ
จะไปทำข่าวไปทำอะไรเชิญเลยครับ
เออ ครับ
อืมตามสบาย
โอ้ ได้แห้ง
ขอบคุณ
ตามสบายเลย
ดีเนาะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ได้แห้งครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าโอ้ยยกดื่มไปแล้วไม่เป็นไรครับ
ใครจะถามอะไรไหม
ฮ่าฮ่า
ไม่ทันละ
คุณจะไม่ถามดิ
ค่ะขอบคุณ
เอาของให้
อืม
ค่ะ
ให้น้อง
ไม่ถามครับมีแต่จอบครับ
อันนี้อ่ะ ยายไม่กินน้ำเย็นนะ
มีแต่จอบดูครับ
อ่ะยาย
ทนายอยากดูหน้าตัวเองว่าชัดไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
นี่ครับ
เอาเอฟ
เห็นชัดอยู่แล้วครับ
ซี จะถามอะไรไหมเอฟ
อืม
ซีน่ะ
โอเค
อ่า เอฟ ซี ถามเลย
อ้าว เอฟ ซี มามาคุยกันเร็วมา
ครับผม
นี่ดู
อ่ามา
อ้าว
หลาย ๆ กล้องนี่เป็นแสนคนได้ไหมเนี่ย
มามา
หลายคนอะนี่
ครับ
ใช่ ถามมาเลยครับ
จะดูทนายตั้มกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหม
ครับ